ลูกเรียนศูนย์ฝึกพาณิชย์นาวีของกรมเจ้าท่า ถ้าจบมาแล้วนอกจากทำงานบนเรือสินค้าเนี่ยทำอาชีพอะไรได้บ้างคะคำถามของคุณทันศรีเนี่ยดีมากนะครับ มันอยู่ที่ว่าลูกของคุณทันศรีเนี่ยเรียนสาขาอะไรนะครับ ถ้าสาขาการเดินเรือเนี่ยจบมาก็เป็นกัปตันเรือนะครับอาจจะเลือกทำงานบนเรือสำราญก็ได้นะครับ แต่ถ้าลูกเรียนสาขาต่อเรือเนี่ยส่วนใหญ่ก็มักจะแนะนำอาชีพนายช่างประจำเรือนะครับ หรือจะไปทำอาชีพนายท่าที่คอยจัดการที่ท่าเรือนะครับ หรือจะไปทำอาชีพผู้ตรวจเรือ หรืออาชีพพนักงานตรวจความปลอดภัยบนเรือหรือท่าเรือ หรือจะเป็นเจ้าพนักงานวิทยุประจำสถานีสื่อสาร VTS นะครับ หรือจะเป็นพนักงานกรมเจ้าท่า เจ้าพนักงานนำร่อง หรือไปทำงานบริษัทนำเข้าส่งออกทางเรือนะครับ พวก TTA PSL หรือจะไปทำงานบริษัทขนส่งพวก Evergreen และสุดท้ายก็ขอให้ลูกของคุณทันศรีเนี่ยได้ทำงานบริษัทดีๆพวกนี้